สวัสดีครับทุกๆคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณ Quantum The Oracle นะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็น Podcast นะครับก็ถ้าคุณดู หน้าปกของคลิปนะครับหรือชื่อคลิปเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าเคล็ดลับในการดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณก็จะมาดูกันนะครับว่า วิธีในการดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ดึงดูดเงินเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ วิธีนั้นนะครับก็คือ Arigato Your Money นะครับก็ แนวคิดนี้เป็นแนวคิดของคุณเคนฮอนดะนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นเป็นนักเขียนด้วยนะครับเป็นนักเขียนหนังสือ Happy Money The Japanese Art of Making Peace with Your Money นะครับก็ผมลองไปอ่านดูลองหาข้อมูลดูนะครับเมื่อวานคือผมบังเอิญเจอคลิปที่มันเด้งขึ้นมาเกี่ยวกับการ attract เงินการดึงดูดเงินเนี่ยนะครับแล้วผมรู้สึกว่า มันน่าสนใจตรงที่ ไม่ว่าหนังสือในศาสตร์ของตะวันออกหรือตะวันตกเนี่ยเขามีแนวคิดเหมือนกันคือการขอบคุณเงินนะครับลองมาดูกันนะครับว่าแนวคิดของการ Arigato Your Money เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คือ ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเครียดเนี่ยสำหรับทุกๆคนเลยนะครับส่วนใหญ่ก็คือการใช้จ่ายเงิน ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราอยากจะใช้จ่ายเงินออกไปนะครับเราต้องการนะครับ เขาเรียกว่า เราเหนื่อยยากลำบากกับการหาเงินมาอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าทำไมมีเงินจ่ายออกไป มากขึ้นนะครับหรือทำไมยังไม่มีกระแสของการเงินที่มันไหลเข้ามาหาเราได้อย่างโฟลว์มากขึ้นเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าในเชิงของ พลังงานของศาสตร์ตะวันตกหรือจิตวิญญาณเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นพลังงานที่เราบล็อกนะครับอาจจะเป็นจากความคิดเราอาจจะเป็นจากความเชื่อพื้นฐานของเราอาจจะเป็นจากการปลูกฝังนะครับทางความเชื่อเรื่องเงินของเราต่างๆนะครับเหมือนที่ผมอ่านไพ่แต่สำหรับแนวคิดนี้นะครับ เขาก็มองว่านะครับเราเนี่ยกลัวการจ่ายเงินออกไปกับสิ่งที่มันไม่คุ้มค่านะครับหรือเวลาที่เราจ่ายเงินออกไปเนี่ยเรารู้สึกว่าได้สิ่งของมาครับแต่สิ่งของนั้นไม่ได้เรารู้สึกว่าไม่ได้ซาบซึ้งกับสิ่งของตรงนั้นนะครับหรือมีความกลัวนะครับความกลัวและความกังวลเกี่ยวกับเงินมีความลึกซึ้งในระดับความเชื่อและจิตวิญญาณอย่างที่ผมบอกนะครับและเป็นเหมือนโรคระบาดในมนุษย์เรานะครับหลายๆคนกลัวเงินหมดกลัวไม่มีเงินนะครับในทฤษฎีของเขานะครับหรือในหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่า Arigato Your Money นะครับคุณเคนฮอนดะเนี่ยนะครับเขาได้ค้นพบวิธีที่จะทำให้คุณดึงดูดเงินเข้ามา เขาเน้นย้ำนะครับว่าเงินมีความคล้ายคลึงกันกับน้ำแล้วก็อากาศ น้ำและอากาศคือการไหลนะครับของพลังงานคือการไหลเวียนถ้าคุณลองสังเกตดูนะครับน้ำก็ไหลโฟลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอากาศก็เหมือนกันนะครับหรือแอร์เนี่ยนะครับก็คือเหมือนอยู่รอบตัวเราอยู่ตลอดเวลาไหลผ่านเราอยู่ตลอดเวลานะครับเขาเปรียบเทียบระหว่างเงินนะครับกับน้ำโดยเขาให้เทคนิคนะครับไว้ว่าก็คือ เงินเป็นสิ่งที่เราได้รับและใช้ไปตลอดทั้งชีวิตนะครับเทคนิคของเขาคือการขอบคุณเงินหรือการ Arigato นะครับซึ่ง Arigato ในภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าขอบคุณนั่นเองเขาอธิบายการไหลเข้าและการไหลออกของกระแสการเงินว่ามันเป็นการไหลเวียนของพลังงานในชีวิตมีการแลกเปลี่ยนและได้รับมามีการถ่ายเทอยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะครับสิ่งที่เขาบอกนะครับในทฤษฎีของเขาเลยนะครับคือง่ายมากๆก็เหมือนที่ผมอ่านไปในไพ่ในคลิปนะครับต่างๆที่แบบในทุกๆคลิปที่เกี่ยวกับการเงินนะครับนั่นคือ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีเงินเข้านะครับหรือมีกระแสของเงินไหลเข้ามาหาคุณ คุณต้องขอบคุณเงินและยอมรับเงินจำนวนนั้นด้วยความรักและความกตัญญูหรือการสำนึกรู้คุณนั่นเอง ไม่ว่าจำนวนเงินนั้นจะมากหรือน้อยสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน1บาทที่คุณเจอเงิน5บาทที่คุณเจอเงิน20บาทเงินจากการขายของ50บาทเงินจากธุรกิจของคุณ10ล้านเงินเดือนของคุณกี่หมื่นก็ว่ากันไป 9,000 8,000 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 หรือคนบางคนมีเงินเดือนเป็นแสนนะครับก็ให้คุณขอบคุณและยอมรับเงินนั้นด้วยความรักและความซาบซึ้งนั่นเองนะครับและ ในทางกลับกันคือคุณก็ต้องทำเช่นเดียวกันกับในขณะที่คุณต้องจ่ายเงินออกไปเวลาที่เราจ่ายเงินออกไปเนี่ยหลายๆคนเป็นผมก็เป็นนะครับก็คือเราจะกลัวจ่ายเงินออกไปเนี่ยเวลาจะซื้อข้าวทีก็คือแบบบางทีก็แบบ กลัวเงินหมดนะครับหรือเสียดายเงินนะครับหรือแบบบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ จะจ่ายเงินอะไรกับอะไรออกไปทีกับการบริการในชีวิตของเราหรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราจะมีความกลัวเราจะมีความขาดอยู่นั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณก็ต้องฝึกเช่นกันเวลารับเงินมาหรือเวลารับเงินมาคุณขอบคุณใช่ไหมครับซาบซึ้งนะครับเวลาจ่ายเงินไปคุณก็ต้องขอบคุณเงินเหมือนกัน แล้วก็เปิดรับแล้วก็กตัญญูต่อเงินนั้นว่าคุณได้สินค้าและบริการ อะไรกลับเข้ามาบ้างนะครับ เขาได้ยกตัวอย่างนะครับว่า <coughs> เวลาที่เราจ่ายเงินออกไป เวลาที่เรากลัวการจ่ายเงินเพราะว่าเรากลัวว่าจะไม่มีเงินเข้ามาทั้งที่จริงคุณยังมีเงินเดือนอยู่คุณยังมีงานอยู่นะครับหรือคุณยังมีกระแสของเงินอยู่เป็นเงินเก็บเงินลงทุนอะไรต่างๆตรงนี้ของคุณก็ตามแต่เราก็ยังกลัวอยู่ดังนั้นในวิธีการที่จ่ายเงินออกไปนะครับคุณได้อะไรมาอย่างเช่นนะครับคุณจ่ายออกไปเป็นค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณได้อะไรครับคุณได้เป็นอินเทอร์เน็ตมาได้ท่องโลกนะครับได้ใช้เน็ตสื่อสารนู่นนี่นั่นคุณจ่ายเป็นค่าบ้านคุณได้อะไรครับคุณได้เป็นบ้านนะครับเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่พักผ่อนเป็นที่แบบอยู่กับครอบครัว คุณจ่ายค่าผ่อนรถคุณได้เป็นรถครับถึงแม้ว่าคุณจะไปกู้เงินมาก็ตามนะครับแต่คุณก็ได้อะไรบางอย่างกลับมาจากเงินกู้นั้นเช่นกันดังนั้นทุกๆการจ่ายเงินออกไปจากบิลต่างๆที่คุณได้จ่ายเนี่ยให้ใส่การสำนึกรู้คุณของสิ่งของนั้นเข้ามาด้วยนั่นก็คือทฤษฎีนะครับ Arigato Your Money นั่นเองนะครับซึ่งก็เหมือนกับทฤษฎีในการ ใช้กฎแรงดึงดูดหรือ law of attraction ต่างๆเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ ถามว่าผมเพิ่งมาเจอทฤษฎีนี้นะครับแต่ทฤษฎีในเรื่องของ law of attraction หรือการสำนึกรู้คุณหรือการขอบคุณเงินเนี่ยผมได้ฝึกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะแล้วผมรู้สึกว่ามันเห็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนเลยนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงกระแสของการเงินของคุณนะครับแต่มันเปลี่ยนแปลงพลังงานในจิตใต้สำนึกของคุณมันเปลี่ยนแปลงพลังงานในระดับลึกในระดับเซลล์ในระดับความเชื่อในระดับความปิติความสงบของคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฝึกขอบคุณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของการเงินที่มันจะดีขึ้นมันจะไหลมามากขึ้นนะครับและเขาก็ได้แบ่งนะครับเงินเป็น2กระแสอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ในคลิปต่อไปนะครับว่ากระแสของการเงินนี้นะครับที่เป็น2กระแสเนี่ยเป็นอะไรนะครับก็คลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วผมจะมาลงเป็น Podcast นะครับในทฤษฎีของ Arigato Your Money ให้อีกนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเพิ่งมาเจอคลิป Podcast นี้นะครับจริงๆผมเป็นช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณอ่านไพ่พลังงานนะครับก็ดูดวงนั่นเองนะครับก็ลองติดตามนะครับลองไล่ชมดูคลิปต่างๆดูก็ได้นะครับเป็นการอ่านไพ่ในเชิงของยุคพลังงานใหม่นั่นเองนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับก็คุณลองเอาไปปรับใช้ดู ถามว่ามันคือความเชื่อใช่ไหมมันคือความเชื่อนะครับและความเชื่อเนี่ยอาจจะใช่หรือไม่ใช่สำหรับใครก็ได้อยู่คือเรามีอิสระในการที่เราจะเชื่อนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมเชื่อแนวคิดนี้นะครับแล้วผมเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน mindset ของผมในเรื่องของเงินใหม่เนี่ย มันเห็นอะไรดีๆขึ้นเยอะมากๆนะครับดังนั้นผมก็เลยมาแชร์ต่อนะครับในสิ่งดีๆที่อยากจะให้ทุกคนนั้นได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีเขาเรียกว่ามีความสบายมากขึ้นมีความผ่อนคลายมากขึ้นไม่ต้องตึงเครียดกับเรื่องเงินไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องเงินนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินคือพลังงานของการแลกเปลี่ยนนะครับเงินคือพลังงานของการไหลอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเราให้เงินออกไปเราได้เงินกลับมาเราแลกเปลี่ยนสิ่งของออกไปเราได้เงินกลับมาเราแลกเปลี่ยนบริการออกไปเราได้เงินกลับมาเราใช้จ่ายเงินออกไปเราได้สิ่งของกลับมาเราใช้จ่ายเงินออกไปเราได้เป็นการท่องเที่ยวเราได้เป็นตั๋วเดินทางเราได้เป็นตั๋วเครื่องบินเราได้เป็นการ take course เรียนอะไรต่างๆเพิ่มเติมเราได้เป็นอะไรสิ่งดีๆที่ได้กลับมาดังนั้นนะครับก็คลิปนี้มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ